สวัสดีครับ พบกับครัวอาโมอีกเช่นเคยครับ เนื้อเหลือ มันก็สิมาเฮ็ดกับแกล้มอีกคือเก่าล่ะครับ เอาอีหยังมากมายชีวิตคนเรา อยากกินหยังก็จัดโลดครับ อย่าไปคิดเยอะ ความสุขอยู่ที่ตัวเรา นี่ พริกไทยลงไป ที่ได้หอมๆ มีน้ำตาล ใส่ลงไปโลด ซอสฝาเขียวใส่ลงไปหน่อย ของธรรมชาติครับ ใส่เกลือนิดหน่อย เพิ่มความนัว ใส่รสนัวลงไป ซอสหอยครับ ไม่ใส่เยอะครับ ถ้าเราใส่เยอะมันจะทำให้ไหม้ไวครับ เพิ่มสีสันหน่อยครับ นี่เหยาะลงไป ซีอิ๊วดำ ยำเข้ากัน ทิ้งไว้พักหนึ่งนะครับ ไฟร้อนแล้วเราจะมาย่างเนื้อกัน กับแกล้มครับกับแกล้ม เนื้อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
หอมขนาดเลย
พร้อมแล้วครับ พลิกดูๆ จั่งสิบ่ไหม้ ไฟมันแรง แรงคือผู้เฮ็ดนี่แหละ ไปก่อน ได้ที่แล้ว เอาเลย เอาแบบมีเดียมแรครับ ไม่ต้องสุกมาก เดี๋ยวมันจะเหนียว ตอนนี้ยังไม่สุกเลยเนี่ย อ่ะ เอาไว้ก่อน เราจะไปย่างซีมกันก่อน ไป ลุย มาครับ มาทำน้ำพริกกันครับ เราจะกินแบบสดๆเลยวันนี้ นี่ ใส่ลงไป นิดหน่อย โอ้ นี่ ใส่ผักลงเลย เออ ตอนไหนเป็นตาแซ่บวะ เอา ย่างมันหมด หั่นหมดนี่แหละ มื้อนี้เฮาสิกินแบบเรียวๆครับ เปลี่ยนบรรยากาศการกินซะหน่อย อืม ชิมรสชาติก่อน ว่ามันสินัวบ่ อืม ฟลุกอีหลีว่ะ แซ่บแบบฟลุกๆ แซ่บแบบบ่ปรุงเอา เอ้ย บ่ได้ชิมเอา อืม นี่ โอ้โห มันดีขนาด และน้ำลายแตกแล้วเพิ่น เอา เนื้อ อื้อหือ ตอนนี้มีเอ็นแล้ว สงสัยสิได้เตะเข้าโก ขออนุญาตเตะเข้าโก เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับครัวอาโมด้วยนะครับ วันนี้อาโมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ